เบิ่งพี่น้อง ข่อยนี่ ตื้นคักตื้นแน่ครับนี่ ลงไปประมาณสองข้อมือนี่ นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับ จิล้อครับ
ไปใส่เหรอ
เห็นไหมครับ เข้าป่าหากินอีกแล้วครับพี่น้อง จิล้อครับนี่ จิล้อ
ได้อยู่
นี่ครับ สองครับ
เออ
เหม็นขนาดครับพี่น้อง
กลิ่นสปอต
ครับพี่น้อง ลักษณะของข่อยที่มันก้นขี้ดินขึ้นมาหลายๆ ไปสิ จะเลิกครับ นอกจากอันที่แบบขี้มันน้อยๆ นะครับ มันจะตื้น นี่ต้องเลิกหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้มีแม่บ้านบ่ได้จับกล้องนะครับ แยกกันหากินครับมื้อนี้ เดี๋ยวขุดจิล้อก่อนครับพี่น้อง บ่เลิกปานใดพี่น้อง บ่เลิกปานใด ประมาณนี้ครับ นี่ก็บ่เลิกปานใดครับพี่น้องเอ้ย ตักขุดตักไงอยู่ครับ งัดครับ งัด
เอาแล้ว
เอาแล้ว แป้งแค่ยัง เห็นงัดครับเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> งัดครับเป็นชั่วโมงแล้ว มาลุ้นข่อยนี่ครับพี่น้อง นี่มันสิเลิกบ่ โอ้ คือสิฮอดเร็วแท้ เฮ้ย มันเห่ายัง กระสืออีกแล้ววะ โอ้ ฮอดเลยนี่ นี่ กันฮอดนี่ขาเพิ่งพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ มันตื้นนี่ นี่พี่น้อง เบิ่ง เอาไม้แหย่มันสิดีด นี่มันดีดไหมเห็นบ่ ฟังเสียงเบิ่งมันดีดไหม พูดล่ะ โอ้ นะครับพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง มันดีดไหม นี่ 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 เห็นบ่ มันดีดไหม ตับตับตับนี่ ขามันเลยครับนี่ เจ็บขนาดนะครับ เขาเอามือแหย่เข้าไป โอ้เพิ่นมุ่นเข้าไปเตะ เดี๋ยวบ่ได้ต้องซับครับพี่น้อง มีได้ขาเพิ่น โอ้ เป็นลีลา ถึงขาเพิ่นออกมา เห็นไหมครับ โอ้ยเข้าไปอีก ป่านแนวเลยโอ้ย <laughs> แบบใดนี่ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นอยากอายครับเพิ่นอยากอาย โอ้ผมมาสิเลิกกับบ่เลิกปานใดครับความเลิกก็บ่ฮอดคืบครับนี่ จากข่อยจากเปลวมันนะครับแล้วก็เซไปนี่ ประมาณครึ่งคืบนี่ครับนี่ ความเลิกลงไปก็ประมาณนิ้วก้อย2 นิ้วก้อยครับ ไปครับพี่น้อง เอา
นี่ห้อง
โอ้ตัน
ตันยังอยู่
ครับเบิ่งนางเอกของเราทุ่มเทขนาดครับ สู้ๆนี่ครับนายพรานของเรามื้อนี้ เหงาไว้ครับ <laughs> เพิ่นลงยางมาเพิ่นเมื่อยครับ <laughs> นะครับ ชีวิตต้องสู้ครับสู้ต่อไปพี่น้อง เห็นแล้วนี่ควายหนึ่ง นี่ครับพี่น้องนี่ เบิ่งว่าควายนี่มันสิเลิกบ่ครับพี่น้อง ควายไปที่ขี้ดินมันออกบ่หลายน่าจะบ่เลิกครับพี่น้อง หรือจังไรครับเดี๋ยวผมทดสอบมันก่อน น่าจะฮอตนะครับนี่
เฮ้ยพี่เฮ้ย พี่
เดี๋ยวผมจะเอาไม้แย่มึง มันสิดีตับๆอีกบ่ โอ้คือสิบุดีง่าย ซับขาลอกครับ ควัน โอ้ ตัวนี้เขาอวยหน้าออกมาครับ เป็นหัวขี้เข็บหรือหัวยังไงครับพี่น้องนี่ <laughs> เดี๋ยวนะครับพี่น้อง จิโร่บางตัวมันคืออวยก้นมานี่ โอ้ คล้ายๆกันเลยกับขี้เข็บครับพี่น้องหรือว่ามีสองครับพี่น้องนี่ แต่ผมมั่นใจนะครับว่า เป็นหัวจิโร่หรือหัว เฮ้ย หัวจิโร่อยู่บ่แปะ
จิโร่หัวจิโร่กับจิโร่ใช่ไหม
มันคืออวยหัวออกมาสั่น โอ้
เบิ่งมือ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้
ฮะ
ไม่ใช่ตัวนี้
มีตัวเดียวเหรอ
อ่ะเสร็จแล้ว ตัวสองสั
มันอวยออกมาไปสิมันจะมีสองบอสเนาะ
บ่
ไปพี่น้อง ไปพี่น้องเดินทางต่อ หาอยู่หากินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง <coughs> ไปไหนมันเลิกบ่
อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ย แม่นบ่เนี่ย
น่าจะ
คือพวก
นี่ครับพี่น้อง มันออกแล้ว นี่ครับพี่น้องบ่มีคน ถือกล้องให้นะครับพี่น้องเลย มือนี้
โอ้ยเสียดายหูนี่เลย
เอาเด้อ
โอ้มันตามนี้แม่ยังไง
เอา พยายามเบิ่งกล้องเลยแม่ เอา เสียวไปใส่แล้ว
เจ็บอีแง่
เสียวไปใส่แล้วเสียวไปเสียวมา โอ้โหสีออกเปลวแล้วครับพี่น้องเห็นปะ มาครับตากล้องครับ ตากล้องนี่กันเลย กำลังเสียนออกเปลวครับ แหลมเลย ฮอตอัน ถ้าฮอตอันเห็นใบไม้แล้ว ก็ขอเขี่ยได้ซับหลายเทื่อนึง นั่น
นี่
โอ้ยหัวออกมาแล้วไม่สองตัวบ่
เดี๋ยว
โอ้
ว้ายมาดีมือดีมือ
ครับพี่น้อง ไปต่อ เมื่อพี่น้องควายนี่ ตื้นครับตื้นแน่ครับนี่ ลงไปประมาณ2 ข้อมือนี่ นี่ เห็นบ่ น่าจะเห็นมั้ง
ออกอยู่บ่ดอนนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ที่รอดอนน่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องการหาอยู่หากินนะครับคันเห็นอย่างก็เอานั้นนะครับ
อะไรน่ะ
เข้ามาเห็นเห็ดโอ้ เห็ดตายเบื่อนี่ เห็ดหยังคือสีส้มๆบ่านี่
อันนี้คือเหมือนกัน
เพิ่นน่ะเห็ดหยังอะน่ะ อู้เห็ดเพิ่งครับ นี่น่ะแป้ง
เออ
เห็ดหยังนี่มามิน โอ้ยเห็ดเพิ่งครับพี่น้อง
จ้า
เอาถุงมาใส่แป้ง
ไอ้เพิ่งอีหลีเหรอ
เห็ดเพิ่งครับพี่น้องนี่ โอ้ พูด ถุงมีอยู่ไหน นี่ครับเห็ดเพิ่งครับ
เห็ดพึ่งเหรอ
จับเลยดิ โอ้เห็ดละโงะครับพี่น้องพุ่น
เธอ
พุ่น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 
ใช่
โอ้เห็ดยังนี่ โอ้เห็ดหำฟานครับ เห็ด นู่นเห็ดยังนี่พี่น้องนี่ เห็ดยังครับนี่โอ้ หลายครับพี่น้องพุ่น นี่ครับ เห็ดยังครับนี่ แก่แล้วครับนี่
เห็ดข้าวแป้งเธอ เอาถุงมาใส่เด้อ
โอ้พูดนะ
ลุยเขากองไว้พูดนะ
เจ้าของคือบ่เก็บมาใส่
เอาถุงมาเถอะ เอาถุงมา อันนะไปใส่ถุงพูดนะ
งานเราเห็นเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งครับมื้อนี้ หาอยู่หากิน เวทขาเอาละ
ไม่ได้เลาะแท้
แป้งเลย แป้ง เห็นอยู่ เห็นยังล่ะ เห็นหางนกยุง เห็นหางนกยุง ขานกยุงหรือหางนกยุง นี่ครับการเอิ้นเฮ็ดนะครับเอิ้นปากต่อปากมันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆ หางนกยุงไปแล้วครับบัด
ขานกยุง
บัดลูกหลานเห็น ลูกหลานได้ยิน เว้าเพี้ยนต่อกัน
ฮักเนี่ยยังฮักเอาโลด
หักเอาหักเอาไว้ได้ไหม
อ้อมไปเบิ่งหม่องเธอเอาอยู่หั่นรอบแล้วเฮ็ดหนังนะ
หักออกไหมอันนี้นะ
ขานกยุง
หักออก หักออกอีก
หางนกยุง
มันกินบ่ได้มันหัก
สีเหลือง
เอาไว้ให้มันเป็นเสื้อนะ
หางนกยุงเป็นซี่บ่
เอาจับเอา
เอาทำไม
โอ้ยรถก็อยู่พุ่นเนาะ ไปพี่น้องไปต่อ เอ้ย เอ้ย เย้ย พี่น้อง โอ้ ขี้ทรายเข้ากล้อง มีหลุมนี้ครับพี่น้องครับนี่ บาทสองครับ บ่มีข้างในหั่น แป้งบาทสองแป้ง บาทสองเลยอันนี้นะ จานอยู่ใน นี่ครับ สองตัวเลยครับนี่ จานย่างไปหั่นแหละ ตัวผู้กับตัวเมียครับ นี่ครับ บาทสองครับ ไปพี่น้อง ไปต่อ เห็ดหยังครับ บักใหญ่เลยครับพุ้นน่ะ ดอกใหญ่ครับพุ้นน่ะ ป๊าดติโห พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาหน่อไม้นี่ โอ้ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เออ เฮ้ย เอา เขาเอิ้นเห็ดหยังครับพี่น้อง คอมเมนต์มา
ว้าว
โอ้ อยากเปื่อยแล้วอันนี้ นี่ครับ จักเห็ดหยังอยากเปื่อยแล้วอันนี้ก็ได้ โอ้ย กระปุดน้อยเดียว ไปครับพี่น้อง ตะเว็นแยงตาละ เดินทางกลับบ้าน
ไป
นี่ครับพี่น้อง ก่อนสิเมือครับ
ไปเหียนนับมันเป็นบ้า
ครับ ก่อนสิเมือครับพี่น้อง โอ้ นั่งเซาเมื่อยก่อน พากันเซาเมื่อย
จะไปไหน จะไปอีกบ่
ได้เวลาตะเว็นคล้อยลงภูแล้วครับพี่น้อง
ตะเว็นแยงตา เวลา 5-6 โมงแลง วัวควายกำลังเข้าแหล่ง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอก ขายแฮงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงฮ่วมพาม่วนใจ จ้ำป่นปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าว เสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลาน แต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอม่อมแลง จึงเร่เข้ามา ขายแฮงเว้ามาน้ำตาสิไหล หนี้ ธ.ก.ส. กะแฮงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไล่ทบดอกทบต้นสิหาเอาไสทางเดียวเฮ็ดได้ก็คือขายแฮง ตะเว็นแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจนำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้น
น้องตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเฮือนแล้ว
เอาไปไหนฮ่าฮ่าฮ่า
นะ
สวัสดีครับ
จ้าเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ หมดเรื่อง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้หลายมื้อนี้ ไปวางชั่วโมงนึงนี่แหละ จิล้อ นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ตะเว็นแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า